เจ้าไม่ใช่นักฆ่าคนแรกที่ถูกส่งมาเพื่อฆ่าข้า และเจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าเป็นใคร ใช่ ข้าเองท่านพี่ ชิมาดะ เกนจิไงล่ะ เกนจิ เป็นไปไม่ได้ ก็ข้าน่ะฆ่าเขาไปแล้ว เจ้าไม่มีทางเป็นเกนจิน้องชายข้าไม่ได้หรอก อย่ามาพูดล้อเล่นกับข้า หืม นี่ นี่มันน่ารักเกินไปแล้ว เพราะข้ามีร่างกายแบบนี้ไปแล้วใช่ไหมท่านพี่ อย่าเข้ามาใกล้ข้า ไม่เชื่องั้นเหรอ แสดงหลักฐานมาสิ ที่บอกว่าเจ้าคือเกนจิ ข้าจะแสดงให้ท่านดูเอง ที่เจ้าเป็นก็แค่ร่างกายเท่านั้น นี่มัน แมแมว
และเคนจิกับชิมาดะก็ได้จบอย่างมีความสุข
You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, 'cause someone call.